จะเป็นคนสาธิต
เอานี่
เอาทีมงานสุรินทร์มา
มันต้องถึงมือผมลองนี้เลยนะ
ไปฝั่งโน้นไปฝั่ง
ไปก่อน
เห็นไหมครับยอดไม่พุ่งไม่เหมือนกับพวกที่มันสมบูรณ์ ยอดไม่พุ่ง
ใบเขาจะแข็ง
ใบจะดูที่ใบกระด้างเขาเรียกว่าใบขาดเหมือนขาดสารอาหาร นะครับใบขาดสารอาหาร นะครับมันจะไม่มันวาวถ้ามันมีอาหารก็มันจะใบจะวาวมันจะไม่ที่ถ้าคนเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ขาด ดีซ่านนะ อะไรสีเหลือง
อันนี้ต้นที่สมบูรณ์ใบจะ
ดูครับดูประมาณครับดูประมาณ
เทียบกันเลยเห็นไหม นี่
ตัวนี้เราไล่ลงมาครับทีนี้ครับถ้าพร้อมไหนแล้ว
ไปเอาน้ำอยู่
แป๊บนึงเบรกกล้องก่อน สิ่งที่
โอ้ยมากใคร
นี่เราจะเทียบให้ดูใบเขาดูว่าป่วยหรือไม่ป่วย
แต่ภาพมันเป็นเรื่องของ
ครับว่าเขาป่วย นะครับเขาเห็นเขียวๆก็จริงครับแต่ว่าดูใบเขาหยิกๆงอๆแล้วใบตูดเหมือนขาดถ้าเป็นมะเขือนี่ครับไม่ออกดอกไม่ออกผลแน่นอน แสดงว่าขาดไนโตรเจนขาดตัวนั้นขาดอาหาร นี่เราไล่ลงมาเอ๊ะไม่มีอะไรนะผิวเขาก็โอเคอยู่นะไล่ลงมานะครับ ลงมาครับมาคุยดุนดูครับ ลองคุยดินดูครับเอาอารมณ์นะครับใช้ความรู้สึก
สัมผัส
ใช้ความรู้สึกสัมผัส
ว่ามันเป็นยังไง
ลองเอาดินมือพูดออกครับแข็งเข้าไหมครับ
แข็งโป๊กเลย
แข็งโป๊กเลยเพราะอะไร
ก็ดินตรงนี้แหละมันแข็ง
ได้ไงครับทำยังไงดินตรงนี้มันจะนุ่ม เหมือนกับตรงนั้น
ใช่
เอามือมาเอาครีมมาเอาด้านมาครับ ถ้ามือไม่ไหวครับไม่ไหวแน่นอนเอาพี่ถาวรก่อนท่านนายกถาวรเอาลองดูหน่อยครับเอามือดึงหน่อยออกไหม
ไม่ลง
ไม่ลงครับเลยครับ
ปันจุก
นี่ครับสาเหตุที่เขาป่วยทางใบก็ว่าดูทางราก ขอครีม นะครับตัวนี้มันจะช่วยนะครับ
อย่าง
เอาบางมืออย่าเอาเข้ามาหาผมนะครับ ครับ ใช่คือ เห็นไหมครับฝังลึกไหมครับ
ดินแข็งบ่ไง
ดินกุมเยอะไป
จมกลุ่ม
ไป แล้วก็
ต้น
ผมยังสงสัยว่าตอนปลูกนี่เป็นรากขดแน่นอน ตอนปลูกเป็นรากขดที่ต้องสังเกตอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับสวยมาก
รู้ไปด้วยกันค่ะ
ยังดีกว่า
ยังดีกว่าไปถึง
ยังดีกว่าแปลงอย่าพูดดังนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขาได้ยินนะครับ ยังดีกว่าแปลงนั้นนะครับแปลงอะไรใกล้ๆสวนสุขใจนะอะไรนะ
ใกล้ๆสวนม่วนใจ
ของใครนะไม่รู้นะ
ไม่รู้ของใครเนาะใกล้ๆต้นตำรับซะด้วย
จะเป็นยำเนาะยำเนาะ
ยำ
ดูหน้าเขาไม่ได้กิน
เดี๋ยวแถมผงชูรสไปด้วย
รากเขาดำๆน่ะเห็นไหมมันจะไม่เหลืองเหมือนต้นเมื่อกี้นะ
จะไม่ขาวเหมือนเมื่อกี้เลยนะ
เมื่อกี้ต้น
จะมีอยู่นิดหน่อยครับแต่ว่าเห็นไหมรากเขาจะ
มีรากปมด้วย
มีรากปมแล้วน่ะเห็นไหมคะรากปมนี่เอาเชื้อเห็ดโรยเลยนะ
อย่าไปทำร้ายมันนะครับอย่าไปทำร้ายมัน
แสดงว่าอินทรีย์แท้
เฮ้ยไม่เอาเราจะไปถึงไงเรา
นี่ครับ
อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน
เราว่าไม่รู้
ระวังระวังมันจะมาหา
จะมาหาอีกแล้วเหรอเอาออกไป
ต่อยเจ็บนะ
อันนี้เป็นวงดนตรีนะครับสกอร์เปียน
มันไม่ได้เป็นมิตรกับเราเลยนั่นน่ะ
แสดงว่าก่อนอันนี้ใส่ขี้ควาย
หน้าเห็นไหม
ใส่ขี้ควาย
ถ้าปุ๋ยคอกที่ไม่ผ่านกระบวนการหมักแม้ว่า
อ้าวทำไมแม่นแท้
ครูตั๊กบอก
ท่านยุ่น
อาการที่เขาป่วย
ประธานเมื่อเช้าใช้เซรั่มไม่ใช่เซรั่ม
ตอนนี้เราช่วยทำรากสาวเขาถ้ามีไส้เดือนมีอะไรนะครับนี่เหมือนกับทำสาวราก
โอ้
อันนี้ตัวพรวนดินตัวพรวนดินดีดีอัน
หมดมันตอดหมดกัดหมดตอด
เอาลูกออกนอก
เออถ้าไม่มีศิลปินเดียว
ลูกออกเลยครับ
แล้วทำไมไม่ตัดถ้ามีเป็นเผื่อเรียก
ข้อดีข้อดี
บางครั้ง
ข้อดีคือเขาจะตัดใบแต่ถ้าตัดมันจะ
ไม่เหงาเรา
เป็นแผลเพราะว่าเดี๋ยวถึงวันเขาก็จะแห้งร่วงโรยไปเอง
เขาจะรูดเองครับ
ธรรมชาติ
เขาจะเหลืองรูดเอง
แต่นี่เราช่วยเขาคือรูดใบ
อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่ามันมีเชื้อราอยู่ในใบไหมดำนะครับเรารูดออกมา
เราก็รูดออก แต่ถ้าเราตัดมันจะเป็นแผลแต่ต่อไปพอเขาแห้งเขาจะรูดเอง
เราไม่ตัดก็ได้ครับ เรารูดออกเลยครับรูดหมดเลยครับ
ลองดูค่ะ รูดแล้วเดี๋ยวโรยรถ
รูดนี้มันก็จะง่ายไม่เหมือนรูดเสานะฮะรูดเสาโอ้นี่รูดเสารูดเสาไปหาท่านยุ่นเลยนั่นแหละไม่ผมอยากจะโยนไปทางโน้นน่ะนู่นน่ะโน้นโอ้โห
อย่าเพิ่งจบนะเดี๋ยว
เอาลงพื้นที่ให้มันสนุกแบบนี้แหละ
ต้นไม้หลายคนมันก็สนุก
ใช่สนุกตัว
จับด้วยครับเพราะว่าเราไว้ในเชื้อราก่อนไงนะครับพอดูดอาหารได้ไม่ครบก็เลยไม่มีไนโตรเจนไม่ไปถึงอาหารเป็นเชื้อราถึงใบรูดออกเลยครับรูดเลยครับ
เอาอีกต้นนึงหน่อยต้นนี้หน่อย
ใบร่วงปุ๊บเรียบร้อยตาย
ต้นนี้หน่อยนี่มา
คนละต้นไปดูแลทางนู้น
ท่านบรรษามาอธิบายหน่อยสิต้นนี้เนี่ยมาต้นไม้ที่บ้านเพื่อน
เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะยังเรียกว่ากระตุ้นนิดนึงแต่เวลาเราจะใส่จริงครับดูทรงพุ่มเขาครับทรงพุ่มเขาอยู่ไหนปั๊บนี่ครับ
รอบนอก
รอบนอกรอบนอกยาวสุดพอดีนะทรงพุ่มเขานะครับสีขาวครับนี่ก็หมุนได้เลยครับ
เออให้ตัวเราไปข้างหลัง
แสดงว่าเราก็ต้องขยายออกมาขุดดินออกเพื่อให้รากเขาเดินแล้วเขาเดินมาทีนี้เราก็จะใส่อาหารทางนี้ครับเราจะไม่ใส่โคนต้นแล้วต่อไป
ต่อไปก็ตรงนอกออก
เอาเลยครับ
จะไปยืนแต่ไหนห้องเป็นนี่กันได้ใจนี่ก็ได้
เอ้าเขาใช้ยัง
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เอาแนวตั้งมั้งเหรอไม่จะโชว์
เดี๋ยวเราค่อยปรับนะครับไม่เป็นไรถือว่าขุดไปอยู่
เดี๋ยวให้แกโชว์ไปก่อน
อยากเนาะอยากเนาะได้ทำแน่นอนไม่ต้องห่วง
เมื่อวานนี้ที่รถล้มไม่เป็นไรใช่ไหม
ท่านถาวรกำลัง
เป็นธุรกิจได้ทำทุกต้นเลย
เป็นหน่วยอารักขา
ตะวันเสนเนียม
ที่ล้มเมื่อวานนี้ไม่รู้สึกรู้สาเจ็บปวดอะไรเลยเหรอคะ
เขาพามาต้องหล่น
แกล้งล้มเฉยๆแกล้งล้มดีนะ
โจ๊กกระโจ๊ก
กะว่าจะทับพอสำราญนะไม่ใช่
ดูเสื้อเขาก่อนดูข้อเสริม
กะจะล้มทับเขา
ความ สุขปลูกเองได้ไม่ใช่ความสุขปลูกได้ปลูกสุขปลูกเองได้
ปลูกเอง
จริงๆแล้ว
ปลูกเองเลย
เวลากบอะค่ะ
เดี๋ยวยังไม่กบครับยังไม่กบตรงนี้
ปลาบ่อปลา
อ๋อต้องออก
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราพรวนดินรอบนี้เราเอาดินออก
อันนี้โกยออก
เพื่อให้เขาโปร่งโล่ง
โอ้หายใจล่วง
ใช่มันที่ของพ่อเขา
โอ้
ที่ปลูกพันต้นเพชรถึงได้เพชรแล้วอ่ะ
มันไม่แก้บางต้นเฉยๆครับ
ทำปีละครั้ง
คือเราแก้เฉพาะต้นที่อันนี้เราแก้
ใช่ต้นสวย
ใช่แก้เฉยถ้าต้นปกติเราไม่ได้ทำอะไรครับแค่ขุดแค่ไม่ได้ขุดคือดินที่เราใส่มันแข็งไง
ใช่ใช่
เพื่อนเขา
เพื่อนเขาสามคน
เพื่อนไม่ช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนจะช่วยใคร
ตรงกัน
ไม่ได้หรอกผมรุ่นหลาน
นั่นแหละรอบนอก
เพื่อนรุ่นไหนเนี่ย
เพื่อนรุ่นไหน
เพื่อนรุ่นเดินฮะ
ประถมค่ะแต่ปหนึ่งเลยเรียนปหนึ่งถึงปเจ็ดด้วยกัน
หมายถึงว่าจริงๆแล้วดีครับ ที่ทำไมต้องใส่ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะควบคุมสภาพให้อยู่นานนะครับพวกธาตุอาหารมันจะไม่ระเหยหายไปไหน
ตัวไหนตัวผมอยู่
อันนี้อะมิโน
อะมิโน
ตัวอะมิโนแล้วก็ตัวทีดีโกรค่ะ
เอา
เป็นคู่กัน
ฉีดเป็นปะล่ะ
เองสับไม่ค่อยเก่งเราให้มั่งเขามั่งเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน
การรักษาครับคือการแก้รักษาหรือว่าใส่ปุ๋ยธรรมดาก็ได้ถ้ามีเวลาวันละต้นวันละต้นไปก็ได้นะครับ
อันนี้ตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้เนาะ
ปัญหาก็โทรตาม
ป้า
ปลาหมู่บ้าน
ได้ไหมเพื่อน
ก็มันใช้สามหมู่บ้านปลามันมีปัญหา
เอาเชือก
โอ้ยังอยู่ไอ้ตำบลโคกย่างอยู่ยังไม่ทันแล้ว
โอ้ยลีลาครับ
ฉีดลำต้นแล้วใบด้วยน้อยน่ะ
ฮัลโหล
ฉีดลำต้นและใบห้ามโดนใบหน้าตัวเอง
การเห็ดสวนใหม่แล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้าสวยเขียวงาม
โอ้ยทำไมมัน
เลื่อนลงเลื่อนถอยหลัง
เลื่อนอันนี้โอ้ยอันนี้บอก
เอาครบค่ะ
อ๋อเลื่อนใช่ไหมอ๋อโอ้ไม่เคยครับ
จะได้เคยวันนี้แหละ
เอาจะเคยวันนี้ครับโอเค
เอามือโรยก็ได้เอามือโรยกำโรยโรย
โรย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 
โรยบางบาง
ชีวิตจะได้ไม่ร่วงโรย
ไปต่อ
เอา
เดี๋ยวเราจะไปต่อจุดต่อไปแล้วนะจ๊ะ